สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมา รีวิวแกะกล่องนะครับ เป็นลู่วิ่งนะครับ เป็นลู่วิ่งแบบลู่วิ่งเลย นะครับ ไม่มีอะไรเลยก็คือมีแค่ลู่วิ่งนะครับ ตรงๆยาวๆแบบนี้เลย นะครับ ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคาก็ ไม่ได้ส่วนลดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ สองพันแปดร้อย นิดๆนะครับ ค่าส่งอีก สองร้อย กว่าบาทนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มกว่าซื้อตามช็อปนะครับ เพราะว่าแพงกว่าเยอะเลย ถ้าใครสนใจก็ซื้อ ได้ที่ข้างล่างคลิปนะครับ มีลิงก์ให้เรากดซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลย อันนี้จะเป็นรีวิวแกะกล่องนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวใช้งานอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ หนักไหมก็หนักพอสมควรนะครับ มีน้ำหนักบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ความยาวนะครับ ความกว้าง แล้วก็ ความสูง ความหนานะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องเลยดีกว่านะครับ บอกเลยว่าแพ็คมาอย่างหนานะครับ อย่างดีเลย ก็แกะที่รัดออกมาแล้วครับ ก็ใช้กรรไกรตัดง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถามว่าผู้หญิงยกคนเดียวได้ไหม บอกว่ายกคนเดียวได้นะครับ อันนี้ก็ หนักไหมหนัก ถามว่ายกคนเดียวได้ไหมได้นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใช้มือยกขึ้นมาได้เลยปกติ ฝากล่องนะครับ อันนี้เป็นตัวลู่วิ่งนะครับ นี่ก็เป็นโฟม นะครับ กันกระแทกนะครับ ก็โฟมก็หนานะครับ ไม่ได้ กิ๊กก๊อกเปาะแปะนะครับ โอ้โหแน่นมาก นะฮะ อืม นี่ครับ ตอนนี้มี มีก๊อตเทปนะครับ ตัดออก อืม เสร็จแล้วก็มี รีโมทนะครับ แล้วก็มีไขควง เอ้ย เป็นบล็อกนะ เป็นบล็อกกับไขควง อ๋อ แน่นมาก ผมว่าต้องรีวิวสองคนนะเนี่ย แต่ อยู่คน แล้วก็ทำคนเดียวนะครับ ในถุงนี้นะครับ ในซิปล็อก น่าจะเป็นคู่มือนะครับ เนี่ย เขียนว่า Fitness Equipment Manual นะครับ ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ โอเคครับ นอกจากคู่มือการใช้งานแล้วเนี่ย ก็มี รีโมทนะครับ หน้าไว้เปิดปิดตอนวิ่งนะครับ เผื่อ เหนื่อยแล้วก็กดปิดนะครับ เผื่อแบบวิ่งไม่ไหวเดี๋ยวจะร่วงล้มไปนะครับ อันนี้เป็นไขควงนะครับ ก็อีกด้านหนึ่งเป็นบล็อก นะ ก็น่าจะเอาไว้ไขน็อตอะไรสักอย่างนะครับ ให้แน่นมั้งเวลาอาจจะหลวมๆ อันนี้ก็เป็นที่หยอดมั้งนะ เป็นออยล์ไว้หยอดมอเตอร์อะไรเงี้ยแบบ ฝืดๆอะนะ โอเค คู่มือก็เดี๋ยวค่อยอ่านนะ เดี๋ยวดูตัวเครื่องก่อนดีกว่า นี่มีปลั๊ก ไม่เห็นปลั๊กเลย โอเคครับ นี่ก็ตัวเครื่องนะ นี่ให้ผมดูให้ดูแนวตั้งเลย เนี่ยบล็อกพื้นเห็นไหมครับ บล็อกพื้นเนี่ยหกสิบเซนเห็นไหม ใช้สองบล็อกแกะนิดนึง นะ ที่เขาบอกเลยว่ายาว หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะ อันนี้เป็นหน้าทีวี วิ่งไปดูทีวีไปเดินไปดูทีวีไปสบายนะครับ ถามว่าทำไมต้องซื้อไม่ไปวิ่งตามสวนสาธารณะอย่างเงี้ย ก็เวลาว่างของของคนเราไม่ตรงกันอ่ะ อ่ะ ก็ผมว่างสองสามทุ่มอ่ะ ให้ไปวิ่งตอนคืนก็อันตรายนะครับ แต่ละที่แต่ละบ้านแต่ละชุมชนมันไม่เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะ แกะถุงออกมา โอเค ผมก็แกะมานะ ก็ยาวประมาณนี้นะ ก็ยาวอยู่ รีโมทนะ มันมีที่กันถ่านไว้นะ ก็เดี๋ยวที่กันถ่านออก โอเค เดี๋ยวเสียบปลั๊ก เฮ้ย วันนี้กะว่าคลิปนี้ว่าจะรีวิวแค่แกะกล่องนะ เดี๋ยวลองใช้เลยดีกว่า เนี่ย แกะสายไฟมาแล้วนะ เสียอย่างสายไฟสั้นไปนิด ผมว่าประมาณเมตร เนี่ยนะ ประมาณ สายไฟประมาณเมตรยี่สิบอะ เป็นสองตานะ ไม่ใช่สามตา นะ อันนี้ผ้าก็ ยังไม่ลองวิ่ง เอ้ย เฮ้ย เหนียว หนืดเท้านะ ไม่ ไม่เหนียว หนืด เนี่ย หนืดด้วย หนืดหนืด นะ ต้องใส่ ต้องใส่รองเท้าเดินแหละนะ ใส่รองเท้ากีฬาเดิน หนืดหนืดอยู่ ใส่ไฟสั้นไปนิดนึงนะ เอาละ ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บ มีตัวเลขขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ นี่ มีตัวเลขขึ้นมาเลย อ่ะ นี่เป็นสวิตช์เปิดปิดนะ อันนี้ก็ ตอนที่มันมามันเปิดไว้แล้วนะ สวิตช์เนี่ย นี่กดเปิดปุ๊บ มันขึ้นมาแล้ว แล้วไงต่อล่ะทีนี้ ผมขออนุญาตใช้ตีนเปล่าเลยนะครับ อุ้ย เท้าเปล่าครับ พูดไม่พอ กดเพย์เหรอ น่าจะกดเพย์มั้ง เดี๋ยวลองไม่ นี่ก่อนนะ กดเพย์ดู อ่า สาม สอง หนึ่ง อ่า ลู่ไปแล้ว ลู่ไปแล้ว นี่ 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 ไปแล้ว เห็นไหม นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ลู่ไปแล้ว อ๋อ จะบอกวิ บอกนาทีด้วย ว่าเดินมากี่นาทีแล้ว ต่อไปยังไง กด speed เหรอ ข้างบนคือ speed เหรอมั้ง อ๋อ มันบอกระยะทางมั้ง ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ นี่กดบน กดบวกเพิ่ม speed ดูดีได้เท่าไหร่ เฮ้ย speed หกเสียงดังเอาเรื่องเลย อืม speed ช้าสุดก็คือหนึ่งนะ ที่จริงแล้วผมก็มีลู่วิ่งนะ ลู่วิ่งอันใหญ่เลยอะ แต่อยู่ในห้องฟิตเนส นะ ตอนเนี้ยมัน มันเหงาอะเล่นคนเดียวก็เลยอยากจะเล่นในห้อง ห้องนั่งเล่นที่บ้านนะครับ อยากจะวิ่งไปแล้วก็เดินไปวิ่งไปดูทีวีไปเล่นเกมไปอย่างเงี้ยครับ เพลินๆนะ เราลองดูดิได้เท่าไหร่ ได้มาสุดหกนะ หกของเครื่องนี้กับหกของเครื่องวิ่งฟิตเนสเนี่ย อันนี้เร็วกว่าเยอะเลย นะ อ๋อ มันมีโหมดด้วยนะ อันนี้คือแบบ speed เนี่ยนะบอก speed นะ อันนี้บอกกิโลนี่ก็บอกนี่ อันนี้วิ่งเท่าไหร่กี่กิโลแล้ว อันนี้บอกว่ากี่แคลแล้ว นี่เนี่ยกี่แคล นี่กี่แคล อันนี้บอกเวลา time นะ time นี่กี่นาทีแล้ว ก็มีโหมดบอกนะ เหมือนกับพวกเครื่องปั่นจักรยานอะนะ เหมือนเครื่องฟิตเนสนั่นแหละนะ อันนี้โหมด โหมดทำอะไรวะ อันนี้หยุดนะ อ๋อ หยุด ก็ stop หยุดธรรมดานะ อ๋อ โหมดก็เอาไว้ดูเฉยๆนะ ดูแต่ละโหมด ก็เอาไว้ดูได้ตอน ตอนหยุดแล้วถึงจะดูได้นะ ถึงจะดูได้ ผมไม่แน่ใจว่าตั้งเวลาเดินได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้เนี่ย ตั้งเวลาเดิน เนี่ยผมลองเล่นละ speed หนึ่ง กิโล แคล นี่ไง ตั้งเวลาถอยหลังได้ด้วย ตั้งไว้สามสิบนาที เนี่ย ตั้งเวลาถอยหลังได้ด้วย เยี่ยม เยี่ยมมาก โอเค คราวนี้แหละ ผมก็จะได้เดิน หรือวิ่งไปด้วย แล้วก็ดูทีวีไปด้วย นะ ไปห้องฟิตเนสที่บ้านเนี่ย มันเล่นคนเดียวนะ เหงา นะ นี้เล่นในห้องนั่งเล่นก็ดูทีวีไปด้วย เนี่ยมัน มันไม่ใหญ่ด้วยเนี่ย มันพกใส่รถนะ แล้วก็ไปเล่นที่อื่นได้ด้วยเนี่ย จะขายต่อก็ง่ายนะ นี่เหมือนไอ้เครื่องใหญ่อะ เครื่องใหญ่จะขายต่อทีเนี่ยมันขายลำบากอะ นึกออกใช่ไหม ต้องถอดชิ้นส่วน แล้วก็ต้องจ้างเขาถอดอีกพันหนึ่ง แล้วขนขึ้นรถ แล้วก็ต้องไปประจ้างประกอบมาอีกพันหนึ่ง ไอ้เครื่องใหญ่เนี่ยมัน มันเครื่องใหญ่มัน <laughs> มันหนักอะ ถ้ายกไหวก็ยกไปเลย ถ้ายกไม่ไหวก็ถอดออกไปประกอบใหม่นั่นเอง สำหรับผมว่า โอเคนะ นี่แค่แค่แกะกล่องแล้วก็รีวิวให้ดูก็โอเคแล้วนะ ผมว่าก็โอเคแหละ เพราะว่าดูจากรีวิวที่ผมซื้อเนี่ย แล้วก็ไปดูจากบ้านเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วนะ ไปลองเล่นมาก่อนแล้วแหละพูดง่ายๆมันโอเคเลยแหละ นะเพื่อนเล่นมาหกเดือนแล้วก็ยังไม่พังนะ เดี๋ยว อีกสัก เดือนหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานแล้วกันว่าใช้งานมาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย โอเคไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้ที่ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวครั้งนี้ก็ เท่านี้นะครับ